ครับวันนี้ จากที่ได้ถ่ายตัวลองพัดลมไปนะครับผม ก็ อยากจะมาลองรีวิวเนาะ เครื่องนี้จริงๆแล้วผมประกอบด้วยงบที่ น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่ว่าอยากได้แสงสีนะครับ ซึ่ง จำนวนเงินที่ใช้ไปเนี่ยจะอยู่ประมาณ หมื่นถ้วนนะครับถ้าไม่นับรวมพัดลม2ตัวนี้นะ ประมาณหมื่นนิดๆแล้วก็พัดลม2ตัวข้างหน้า โดยที่สเปคที่ได้เนี่ย ข้างในตัวเนี้ยจะเป็น Ryzen 5 1400 นะครับ ก็คือ4 Core 8 Thread เป็น Ryzen Gen แรกเลย ไม่ได้แรงอะไรมากแต่ว่าก็เพียงพอต่อการใช้งาน ส่วน RAM เนี่ย จากที่เห็นนะครับเป็น RAM เขียวธรรมดาเลย2แถว8 GB 2133 แบบถูกที่สุดเลยครับ แถวละ600 2แถวก็16 กิก ส่วนเมนบอร์ดเนี่ยผมไปหาได้เมนบอร์ดมือ2มาเป็น X370 ของ Aorus ก็คือ ได้มาในราคา 1,200 บาท นะครับ แต่ว่ามันก็มีตำหนิอยู่แหละว่าตัวเนี้ยมัน BIOS มันไม่จำค่าเวลา แต่แค่ค่าเวลาเฉยๆนะครับ พวก การอัปเดต BIOS ลงไปหรือว่าอย่างอื่นเนี่ยใช้ได้ปกติ ส่วนการ overclock เนี่ยน่าจะ โปรไฟล์น่าจะถูกรีเซ็ต ตลอดทุกครั้งผมก็เลย ล้มเลิกความตั้งใจที่จะ overclock ไปนะครับ ส่วนการ์ดจอเนี่ยตัวเนี้ย เป็น RX 570 4 GB นะครับ ได้มาในราคา 1,500 บาท และตัว Power Supply ใช้เป็น Corsair RM 750 นะครับ ก็คือเป็น Power Supply Tier 1 Tier A เลย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการประกอบไม่จำเป็นต้องใช้ตัว Power Supply ที่แพงขนาดนี้ก็ได้นะครับ แต่ผมได้มาเป็นมือสองในราคา 2,000 บาทโดยประมาณ ซึ่งจริงๆแล้วเมนบอร์ดก็ไม่จำเป็นต้องใช้แพงขนาดนี้ก็ได้ ใช้แค่ A320 ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันไม่ต่างกันนะครับ เพราะว่า X370 ที่ได้มาเนี่ยก็ overclock ไม่ได้อยู่ดี เพราะมันถูกรีเซ็ตโปรไฟล์ทุกครั้งที่เปิดเครื่อง แล้วก็ ตัว SSD ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น WD SN 550 1 TB ก็จะอยู่ใต้การ์ดจอนะครับ บอร์ดตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้นะ ตัว Hardware Monitor นี่ บอร์ด X370 CPU ส่วน Heatsink เนี่ยจะใช้เป็น Raid Prism ซึ่งตัวนี้ผมมี จากการที่ผมมีตัว Ryzen 7 2700X อยู่แล้ว แต่ว่าผมไม่ได้ซื้อ ไม่ใช่ ผมซื้อตัว Heatsink ตัว Heatsink ตัวใหม่มาใส่ ซึ่งตัว Heatsink ตัวนี้ผมก็เลยไม่ได้ใช้ ก็เลยนำมาใส่ ซึ่งถ้า ทุกคนต้องการจะซื้อมาเพิ่มเนี่ย ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา ประมาณ 500 บาท หรือ 450 แถวๆนี้จากที่ผมเห็นนะ <coughs> ซึ่งถ้าทุกคนต้องการประกอบให้แบบได้แสงสีอย่างนี้ก็ ลองหาบอร์ดเป็น B450 Steel Legend หรือว่าของ Aorus ที่ผมเห็นขายอยู่ทั่วไป หรือจะมี ASUS ตัว TUF หรือตัว Prime บางตัวก็จะมีหัว RGB เหมือนกัน ก็สามารถซิงค์ไฟได้ ซึ่งจะสามารถปรับไฟตัวพัดลมตัวนี้ 2 ตัวนี้ได้นะครับ แต่ว่าตัว Heatsink ตัว Raid Prism เนี่ย เราสามารถต่อ USB เข้ากับบอร์ดได้เลย แล้วก็สามารถปรับ RGB ผ่านตัวซอฟต์แวร์ของ Raid Prism ได้นะครับผม ส่วนตัวเคส ก็ น่าจะได้เห็นกันไปแล้วเป็นเคสของ GadonX 8013 นะครับ ซึ่งตัวข้างหน้าเนี่ยไม่ได้ เป็นตะข่ายเป็นตะแกรง ที่สามารถให้แบบ อากาศไหลเข้าได้สะดวก แต่ก็ยังมีช่องตรงนี้และ ระยะห่างระหว่างตัว แผงข้างหน้าเนี่ย แผ่นข้างหน้ากับตัวพัดลมอ่ะก็ห่างกันพอสมควร จากที่เห็นนะครับ ซึ่งจะทำให้มีช่องอากาศ สำหรับ ให้อากาศเนี่ยไหลเข้าไปให้พัดลมมาดูดได้ ตามที่ผมได้บอกไปว่าระยะห่างระหว่าง แผงหน้าเคสเนี่ยแผ่นหน้าเคสเนี่ยกับตัวพัดลมอาจจะต้องห่างกันพอสมควร ถึงจะมีระยะมากพอที่จะทำให้พัดลมเนี่ยสามารถดูดได้ไม่เกิดสภาวะสุญญากาศนะครับ โอเค เรามาดูตรงนี้กัน ก็ตามที่บอกไปครับ แล้วก็ได้ฮาร์ดดิสก์1 TB ของ Western Digital ก็คือ WD นี่แหละ ได้มามือสองนะครับ 300 บาท ส่วน SSD WD 1 TB ได้มามือสองประมาณ 2,000 บาท หรือ 1,900 บาท แถวๆนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของตัวแรม เนาะ เอ๊ะ ไม่ใช่ อันนี้ USB แล้วตัวนี้ RX 570 นะครับ ก็ได้มาก็เปลี่ยนซิลิโคนนิดนึง คือจะมีการ์ดจอมือสอง ช่วงนี้จะมีการ์ดจอมือสองขายเยอะมาก ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการ์ดจอเหมืองนะครับ ซึ่งการ์ดจอเหมืองเนี่ย มีการใช้งานค่อนข้างหนักก็ระวังกันไว้นิดนึง แต่ว่า มันก็ไม่แย่ถึงขั้นแบบซื้อไม่ได้หรอกบางทีถ้า เสี่ยงดวงดูอะไรอย่างนี้ ก็เปลี่ยนซิลิโคนมันก็อุณหภูมิมันก็โอเคปกติ แต่ว่า มันจะมีเสื่อมที่ตัวเม็ดแรม ยังไงก็ ต้องเสี่ยงดวงนิดนึง แต่ถ้าสมมติว่าหาการ์ดที่เป็นมือสองที่ เขาใช้เล่นเกมกันปกติได้เนี่ย ผมว่าก็โอเคเลย อย่างที่ผมได้มานะครับ เป็นการ์ดที่ เจ้าของเก่าใช้เล่นเกมนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่า เราไม่นับรวมตัว PCIe Wi-Fi ที่ผมมีอยู่แล้วเนี่ย จริงๆตัวนี้มันประมาณ 200 บาท รับ Wi-Fi ได้ ก็คือซื้อการ์ด Wi-Fi แยกกับตัว อ่านการ์ด Wi-Fi จาก Shopee นี่แหละครับ Shopee Lazada ได้หมด ก็จะอยู่ประมาณ 200 บาท ก็ตัดออกไป คือถ้าเอาแค่เคส Power Supply SSD Hard Disk RAM CPU Mainboard แล้วก็การ์ดจอเนี่ยจะอยู่ที่ 1190 จากที่ผมได้มานะครับ ซึ่งถ้าสมมุติว่า Power Supply เราไม่ได้ใช้ เป็น tier 1เนี่ย เล่นพวก Antec Atom อะไรอย่างเงี้ย มันจะอยู่แค่ 990 ซึ่งเครื่องเนี้ยก็จะราคาไม่ถึง 10,000 ก็ตัดออกไปได้ประมาณ 1,000 ก็คือจะเหลือ 9,190 บาทเท่านั้นเองนะครับ คือไม่ได้แพงอะไรมากขนาดนั้น ซึ่งที่มันแพงเนี่ยมันแพงเพราะว่าผมต้องการใช้ Power Supply tier 1 เฉยๆนะครับ ซึ่ง เครื่องนี้เนี่ย ถ้าอยากรู้คือผมว่ามันก็ เก่าแหละ แต่ว่ามันก็ยังเล่นเกมของมันได้ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ซึ่งในอนาคตก็สามารถอัพเป็นตัว Ryzen 5000 ได้ด้วย BIOS ตัวนี้เนาะ ที่ผมเพิ่งอัพไป ส่วน RAM เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเป็น ตัวอื่นได้ ความจุที่มากกว่านี้ได้นะครับ ซึ่งตัว CPU Z เนี่ยเราก็คงเห็นไปเยอะแล้วล่ะว่าเวลา benchmark ออกมาเนี่ยมันก็ ได้คะแนนพอสมควร แต่ว่ามันไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าตัว Ryzen 5 1400 เนี่ยความถี่มันค่อนข้างต่ำ ซึ่งถ้าเอาไปเทียบกับ Core i7 Gen เก่าๆเนี่ย ก็จะได้ประมาณ i7 ตัว 4790K หรือเปล่า ไม่ใช่ น่าจะได้ประมาณ 2006K นะครับ นี่ไง ความแรง ก็ไม่ได้แรงอะไรมาก แต่ว่าถ้าสมมุติว่า overclock ได้สักประมาณ 3.8 3.9 เนี่ย มันก็จะเทียบได้ประมาณ 6,700K นะครับ จากที่ผมเคยลองนะ แต่ว่าเนื่องจากบอร์ดตัวเนี้ยมัน overclock ไม่ได้ คือจากที่เห็นเนี่ย ตัวอุณหภูมิของ Ryzen 5 1400 ด้วย Heatsink Wave Prism เนี่ย มันไม่ได้ คือไม่ได้สูงอะไรเลยอะอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าเท่านั้นเอง คือต่อให้เล่นเกมหนักๆก็ไม่ได้เกิน 50อะครับ ด้วยตัว Heatsink อันนี้ แต่ว่าอากาศมันเย็นหน่อยนะ แต่ผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าอยู่ในสภาวะอากาศร้อนๆเนี่ย อุณหภูมิมันก็ไม่น่าจะสูงไปกว่า 60 องศา ด้วย Airflow ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าจากที่เห็นนี่เลย คืออากาศเย็นตามหลักอากาศเย็นจะลอยลงต่ำใช่ไหม ผมก็เอาพัดลม 2 ตัวเนี้ย ดูดอากาศเข้าตรงนี้ ส่วนนี้ ซึ่งจะมีอากาศมาเลี้ยงตัวการ์ดจอตรงนี้ด้วย ให้การ์ดจอเนี่ยดูดเข้าไป มีอากาศเย็นใหม่ๆ ให้การ์ดจอได้ดูดเข้าไป พอการ์ดจอดูดเข้าไปปุ๊บ อากาศร้อนก็จะลอยสูงขึ้น อากาศร้อนก็จะถูกดึงผ่านพัดลม2ตัวนี้ออกไปจากเคสนะครับ คืออันนี้เป็นแนวทางการจัดทางลมง่ายๆนะ ซึ่งใครมีความคิดที่จะอยากจัดทางลมที่ดีกว่านี้ก็ลองดูกันครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนผมทั้งหมดก็ได้อะไรอย่างนี้ แต่อันนี้ตามหลักที่ผมคิดว่าเคสเขาก็ออกแบบมาให้ทำแบบนี้นะ ก็คือใส่พัดลมข้างหน้าเนี่ย3ตัว 1 2 3 แล้วก็ข้างบนเนี่ย2ตัวตรงนี้ แล้วก็อีก1ตัวตรงนี้ข้างหลัง เป็นการดึงลมร้อนออก เพราะว่าตามหลักเนี่ย อากาศร้อนมันก็ลอยตัวสูงขึ้นนะครับผม โอเค ก็มาลองทดสอบเกมอย่างง่าย สักเกมหนึ่งก็คือ Battlefield 5 นะครับ เดี๋ยวเปิด Afterburner ให้ได้ใช้กัน ตัวจอตัวนี้จริงๆแล้วเป็นจอ LG อัตราส่วน 1600x900 นะครับ แต่ว่าผมใช้ Virtual Resolution ของตัวการ์ดจอตัวนี้สามารถปรับเป็น 1080p ได้ เดี๋ยวผมให้ทุกคนได้ลองกันว่าตัว 1080p เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวกรอกรหัสไปก่อน เอา อินเรียบร้อย <coughs> จะออกแนวสดนิดนึงนะครับ ไม่ได้เซตมุมกล้องอะไรเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปอะไรด้วย เนื่องจากขี้เกียจนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ <coughs> อยากจะแชร์ให้ทุกคนได้เห็นกันว่าแบบ การประกอบเครื่องงบประหยัดอะไรอย่างนี้ <coughs> ซึ่งจอถ้าหามือสองถูกๆ 1080p 1,500 น่าจะพอหาได้อยู่ครับ ของก็น่าจะมีปล่อยมาเรื่อยๆ มีคนปล่อยมาเรื่อยๆ ซึ่งจากที่ผมลองตัวนี้ก็ เล่นได้ลื่นอยู่นะครับ ไม่ได้ แย่อะไรมาก Multiplayer ไปหากอเขาดีกว่า นี่นะครับ จากที่เห็นคือการเปิดเกมก็ไม่ได้ช้าอะไร เนื่องจากว่าเราก็ใช้ SSD เนาะ ลงเกมใน SSD ส่วนตัว partition ของ SSD เนี่ย ผมก็จะแบ่งเป็น 300 กิกะไบต์โดยประมาณ ก็คือเป็นเศษนะครับ คือแบ่ง 600 กิกะไบต์แยกจาก1 เทราไบต์ไป แล้วก็เศษที่เหลือก็คือเอามาใช้ลง Windows ทีนี้เราก็จะมีพื้นที่ในการลงเกมแบบ เยอะและ สำหรับ SSD 1 เทราไบต์นะครับ เรามาลองกัน นี่ โอ้ โผล่มาก็โดนยิงตายเลย แย่มาก นี่นะครับคือโหลด CPU ก็ 70-80% แล้วก็ การ์ดจอรัน 100% นะครับ จากที่เห็นตัวนี้ frame rate ก็ ประมาณ 60 อาจจะเปิด VSync ไว้ก็ได้ เดี๋ยวผมลอง setting ก่อน ผมไม่แน่ใจว่าผมเซตไว้ยังไง วิดีโอ 15 Advanced นี่นะครับแบบ High หมดเลย ก็คือ Vertical Sync ปรับเป็น Off ไม่ได้แฮะ อ๋อ จะมี High Auto A ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นตัว Battlefield ด้วยสิ แต่ Frame Limit ก็ 200 นี่ Frame Rate Limit ผมว่าก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้ง High Ultra ลองปรับ Ultra ทั้งหมด Ultra จะอยู่ที่ประมาณ 30 กว่า เดี๋ยวนะ นี่ทีผมกำลังจะแพ้นี่ เลือกจุดไหนได้มั่งนี้ โอเค นี่ไงจากที่เห็น frame rate ประมาณ 50-40 เฟรมนะครับ เดิน 50-60 เฟรม ประมาณนี้ ผมว่าก็ เล่นได้นะครับ ไม่แย่ คือถ้าสมมุติว่า ต้องการ frame rate ที่มากกว่านี้ก็ ปรับภาพให้ต่ำลง ก็สามารถเล่นได้ปกตินะครับ ก็ลื่นๆนะ ไม่ได้มีการหน่วงอะไรเลย แต่ว่าผมเล่นมือเดียวเฉยๆ ซึ่งอุณหภูมิของการ์ดจอเนี่ยจากที่ผมลองนะครับ มันจะค่อยๆขึ้นสูงไปเรื่อยๆ จนไปถึง 80 องศา แล้วก็จะหยุดประมาณนั้น ก็คือตามรุ่นนะครับ มันแล้วแต่รุ่น คือบางรุ่นอ่ะ อุณหภูมิสูงสุดจะอยู่แถวๆประมาณ 75 บางรุ่นก็จะอยู่แถวๆ 80 องศาตัวนี้ แต่จากที่ผมเล่นมา RX 570 ทั้ง Aorus แล้วก็ ตัวนี้ที่ผมได้มาเนี่ย ตัวนี้เป็น Red Dragon ของ Power Color เนี่ย มันก็จะอยู่แถวๆ 80 องศาเหมือนกันนะครับ ตัวอุณหภูมิสูงสุด frame rate ก็ อยู่ประมาณนี้ อาจจะเป็นเพราะว่าเปิดตัว VSync ไว้ก็ได้ แต่ว่า ก็เล่นลื่นอยู่นะครับ คือไม่ได้มีกระตุก ไม่ได้มีปัญหาอะไร ไม่ได้มีหน่วง คือตัว CPU ก็ทำงานตัว 85% คือเป็นสเปคที่รับกันพอดีนะครับ แต่ว่าตัว frame rate เนี่ยอาจจะไม่ได้สูงอะไร ซึ่งถ้าสมมุติว่าใช้ CPU ตัวที่สูงกว่านี้ อย่าง Ryzen 3000 Series อ่ะ ก็ น่าจะได้ frame rate ที่สูงกว่านี้ อาจจะเป็น Ryzen 3 3001 ก็ได้ แต่ว่า CPU ก็จะราคาสูงกว่านี้นิดนึง ตัว CPU ที่ผมได้มาเนี่ย Ryzen 5 1400 ผมได้มาก็ 1,400 บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะตัวราคาของที่ผมได้มาเป็นของมือสองทั้งหมดเนี่ย ให้ ได้เห็นกันอีก ครั้งหนึ่งตรง ตัว description ของคลิปนะครับผม จำนวนเพื่อนลดไวมาก แพ้เห็นๆเลยนี่ ออกดีกว่า ก็จากที่เห็นนะครับ ว่า ก็สามารถเล่นได้ลื่น ตัว Battlefield เนี่ยก็ถือว่าเป็นเกมที่ กินสเปคพอสมควรเลยนะครับ ทั้งตัว CPU แล้วก็ GPU การ์ดจอนะครับผม ซึ่งน่าจะเป็นเกมที่กินสเปคหนักที่สุดเท่าที่ผมมีละ เพราะว่าเกมที่เหลือผมก็ ไม่ค่อยได้เล่นเกมอะไรที่มีกินสเปคหนักอย่างพวก Cyberpunk หรือว่าเกมใหม่ๆนะครับผม แต่ก็ถ้าสมมติว่า Battlefield เล่นลื่นเนี่ยเกมอื่นก็น่าจะ เล่นได้ลื่นในระดับหนึ่งนะครับ อย่างพวก ตัว <coughs> Call of Duty หรือว่า Red Dead อะไรอย่างนี้ ก็น่าจะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรละ ส่วนพวกเกมออนไลน์แบบ Dota 2 หรือว่า Apex Legends คือถ้าสมมุติว่าเล่น Battlefield ได้ในระดับนี้ผมคิดว่า เกมที่เหลือก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแบบ น่าจะเล่นลื่น ซึ่งอย่างตัว PUBG ตัวนี้ที่ผมได้ลองก็ frame rate จะอยู่ประมาณ 70 กว่าเฟรมในแบบที่ปรับ Ultra นะครับ ซึ่งถ้าปรับสมมุติว่า View Distance Ultra แล้วก็ที่เหลือ Very Low เนี่ยผมคิดว่า frame rate ก็จะน่าจะได้ทะลุ 100 เฟรมไปแล้วแบบประมาณ 120 แถวๆนี้ แต่ก็ไม่แน่ใจครับ เพราะว่าตัว CPU เนี่ย ตัวเนี้ย Ryzen 5 1400 ตัวความถี่ของเขาเนี่ยค่อนข้างจะต่ำไปนิดนึง จากที่เห็นตัวนี้ก็คือ Max Boost ตรงเนี้ย ได้แค่ 3.45 กิกะเฮิรตซ์ก็คือเนี่ย 3445 เมกะเฮิรตซ์นะครับผม ส่วน All Core เนี่ยก็จะอยู่แถวๆเนี้ย 3.2 ตัว 3.2 กิก และจากที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็คือตัวอุณหภูมิเนี่ยไม่เคยเกิน 50 เลย ในช่วงอากาศเย็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวการ์ดจอเนี่ยจะอยู่แถวๆ 78 เห็นไหมครับ ตามที่เห็นตอนนี้ แต่รอบพัดลมไม่ได้สูงนะ ตัวนี้ผมไม่ได้ปรับอะไร แล้วแบบ เหมือน speed พัดลมเขาก็ไม่ได้สูงอะไรมาก ก็ยังไม่ได้ลองจูนดูนะครับ แต่สเปคนี้ผมถือว่าเล่นเกมได้ลื่นพอสมควร แล้วก็ใช้งานทั่วไปเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ เพราะว่า ตัวแรมในตัวนี้เป็น 16 GB ก็ถือว่าโอเค เป็นมาตรฐานในปัจจุบันนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามีงบ มากกว่านี้ก็ ใส่แรมสัก 32 แล้วก็อัพ CPU ดีกว่านี้หน่อยนึง ผมว่าโอเคเลยนะครับ สเปคนี้ ถ้าสมมุติว่า คุณผู้ชมไม่ได้เล่นเกมอะไรหนักมากนะครับ ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการประกอบเครื่องในงบประหยัดเนาะ ซึ่งถ้าสมมุติว่างบ10,000ที่เราไปประกอบตามร้านเป็นมือหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่าค่อนข้างยากที่จะจัดได้เป็นสเปคประมาณนี้และความแรงประมาณนี้นะครับ อาจจะจัดได้ก็ได้ แต่ว่า ก็ ผมคิดว่าไม่สามารถเล่นตัว Battlefield ได้ขนาดนี้ ซึ่งถ้านับการ์ดจอตัวนี้ถ้าเป็นมือหนึ่งก็ 3,000 ไปลงการ์ดจอเนี่ยก็ไม่น่าจะได้นะครับ ส่วนแรมตัวเนี้ย มือหนึ่งถ้าเป็น 2133 ผมไปลองเช็คดูแล้วก็อยู่แถวๆ 1,500 1,600 แถวๆนี้นะครับ ก็คือเป็นแรมที่ถูกที่สุดนั่นแหละ อาจไม่ใช่ความถี่ 2133 ก็ได้อาจจะเป็น 3,000 2666 3,200 ก็ อาจจะอัปเกรด ปรับเปลี่ยนกันไปตาม ความชอบของแต่ละคนนะครับผม โอเคครับ ก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนเนาะ มีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับผม